สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานสิพาสิพามากินมาม่วน สาวอีสานพากินพาม่วนสิมากินไหลบัวกุ้งสดจ้าโขกมากันเด้อโอ้ยไหลบัวกุ้งสดยั่วๆจ้า เทได้บัดนี้ว้ายไหลบัวกุ้งสด ไปตลาดมา ได้กุ้ง ได้ไหลบัวเฮ้แล้วก็ส้มผักเสี้ยนซื้อมาร้านข้างไหลบัวนี่ล่ะ เอาเอาไว้ไสล่ะไว้นี่ล่ะ ผักกะแยง กินกับตำบักหุ่ง อันนี้ถาดผัก ถาดผักคือเก่า โอ๊ยเหี่ยซ้ำ โอ๊ย อยากสู้แต่พี่น้องหลายเหี่ยแล้วก็มีแรดีดจักเอิ้นอิหยังแล้วเนาะ เห็นแต่ในคลิปก็เลยอยากกินคือเพิ่น มักแรดีด แรดีด แรหยัง แรดีดแล้วก็มีต้นทานตะวันอ่อนอะโอ้ ลืม มีดบาดสาวอีสานบ่ทันได้เซา เม็ดบักกะถิน เม็ดบักเกษตร ซื้อซอยผู้เฒ่า โอ้ยป๊าดหลายหลายเดะพู้นเอ้าแล้วก็มีบักเกษตรคือเก่า อืม ขาดบ่ได้ คือเก่าคือเดิม ผักขา ผักพูดเพราะ ข้าวปุ้น คือเก่า กินหยังก็บ่เป็น ตำไหลบัวกุ้งสด ยั่วน้ำข้าวปุ้น โอ้ยฮ้อนหลายมื้อนี้ใส่เสื้อสายเดี่ยวป๊าด กินจั่งใดเนาะบัดนี้ โอ้ ส้มผักเสี้ยนข้อย ซิมเบิ่งส้มผักเสี้ยนพ่อค้า อืม ค่ะ ข้าวปุ้น ผักขา เด็ดใส่ก่อน อืมพลาสเตอร์เอาบ่ติดมือ โอ้ยลืมเอา ผักกะแยงโอ้เอามาแล้วเนาะ ลูกๆบ่แม่นผักอีตู่ ซื้อซอยผู้เฒ่า เพิ่นแถมมาให้ สาวอีสานไปตลาดซื้อผัก โอ้ย มาเด้อมากินนำกัน ป๊าดน้ำ รัวรัวอุ้ย โอ้ยบ่เห็นกุ้งข้อยผักบังเบิด อืม ลืมเอาหยัง ช้อนซดโอ้ย ใส่ไผน้อบัดนี้ ใส่มือนี่แหละ โอ้ย เปลี่ยนฝั่ง กินยากหลาย มา กินนำกัน โอ้ยลืมเอาช้อน ตายเลยอ่าถังมือเอ้ย อืม พู้น กุ้งโลหนึ่ง อืม อืมลืมเอาช้อนมาซดน้ำ น้ำเฮ็ดอั่วรั่วอยู่ ส้มผักส้มผักเสี้ยน อืม หมากแรดิช รสชาติ หมากแรแรดิชนี่ แรดิชแรดิชจักอิหยังบุ เห็นคลิปคลิปกินเพิ่นกินดีดี รสชาติคือหัวไชเท้านี่แหม หัวไชเท้าบ้านเรา อืมว่ามันสิหวานจั๊วยๆเนาะเห็นเพิ่นกินอะ ผักกะแยง เลิกกินละไปกินแกงหน่อไม้ เอาผักกะแยง อืม บ่ได้เอาช้อนมา ซดเม็ดบักเกษตร อืม คันแข้ว โอ้ย บีบตา ข้าวปุ้นสายยาว อืม ฮ้อนหลายใส่เสื้อกล้าม อืม สาวอีสานไปตลาดมาเฮ็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บล้างแช่โซดา กินได้ อืม กุ้งเป็นไดเนาะ มันสิบ่ติดโควิดดอกเนาะ อืม เริ่มกิน อืม อืม ชอบ หวาน หวานจั๊วะ ต้มผักเสี้ยนอะ ส้มผักเสี้ยน ใส่เครื่องพริกแห้งพริกสด ถ้าบ่เผ็ด มันบ่แซ่บตั่ว กุ้งมันสิคาว พู้น กุ้ง มาเด้อมากินนำกัน กุ้งกิโลหนึ่ง อืม อยากเมือบ้านเด้ เมือบ้านสิไปกิน อยู่หนองน้ำ ให้เบิ่ง ตัวน้ำกินในน้ำเนาะ อืม สาวอีขาว สาวใส่สาว สาวอีสาน อ้อมหัวมา ขอโทษ อาจสิ บ่สุภาพ จิ้มแก้วจิ้มหยัง แต่คนแบบอ้อมหัวจัดแข้วจัดฟันนี่สิเข้าใจเดะว่า กินเล็กๆน้อยๆนี่ จัดแข้ว ทาแข้ว อิหยังซี้แหม หนหวย แล้วเกิดมาขี้คร้านแปรงฟันหลาย แข้วบ่งามก็ต้องจัด พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นมันบ่มีคำว่าพอดีอะ เนาะ เอ้า กินผู้เดียว ใช้มือบ่เป็นหยังเนาะ มันไผมาขี้เดียดนำดอก อืม กุ้ง โอ้ย ตื่น หลายหลาย มื้อนี้อาจสิบ่เว้าปานใดเด้อ หิวข้าว หนูเลิกงานมานี่ ไปตลาด กว่าสิได้กินเดะนี่ ปาดกุ้ง ปาดหลังกุ้ง กินเอากินเอาเลยเด้อมื้อนี้ หัวไชเท้าบ้านเราแหละ อื้อ ขาวหมดเลย อืม ดีค่ะ บังหุ่มไม้ ป๊าด โอ้ย ตายซะโดยดีกุ้งตัวนี้ อืม อืม กุ้งสดๆแซ่บ อืม มักมัก ผักขา คลิปใดก็สิขาดบ่ได้ อืม อยากกินหลายๆคนเด้มันสิแซ่บ โอ้ย เผ็ด ใส่หลายๆ โอ้ยหอม อืม อยู่บ้านสาวอีสาน เก็บเอานำทุ่งนา กุ้งอีกสักตัวก่อน อืม อืม เผ็ด ปากเวอร์ลังเซิง เฮ้ย มื้อนี้ สาวอีสานพากินพาม่วนสิลาไปก่อนไปกินน้ำก่อนลืมเอาน้ำมา สิเล่มกินให้มันเบิดนี่ล่ะกุ้ง กับส้มผักเสี้ยน มื้ออื่นจั่งพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปก็อาจสิกินคือเก่าเพราะว่าสาวอีสานกินได้แต่ข้าวปุ้นตำบักหุ่งนี่ล่ะ มื้อนี้สิไปกินน้ำก่อนเผ็ดแฮงน้ำตาแตก สาวอีสานไปเด้อจ้าสาวอีสานพากินพาม่วน ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์กดแชร์กดไลค์ให้สาวอีสานเป็นกำลังใจให้สาวอีสานได้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า